ในทางพระวินัยจริงๆเนี่ยคัมภีร์อรรถกถาสมันตปาสาธิกาอรรถกถาวินัยในอัฏฐโยชนาก็คือเป็นคัมภีร์อธิบายความคำว่าสึกกับลาสิกขา ในคัมภีร์เนี่ยเขาระบุชัดว่าในการกล่าวสึกเนี่ยจะต้องมีเจตนาก่อนว่าจะเป็นคฤหัสถ์สองเปล่งวาจาสึก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อ๋อแสดงว่าเจตนาสึกก็ถือว่าสึกแล้วดิ
มันก็เลยเป็นองค์ประกอบไงฮะ ก็จบแล้วครับกรณี
ค่ะ
ก็จบแล้ว
ที่พระรู้ตัวว่าเป็นปาราชิกเนี่ย
อา
ถ้าท่านมีเจตนาว่าอุ้ยท่านท่านเป็นพระที่ไม่ดีแล้วท่านไม่ต้องเปล่งวาจากับใครนุ่งห่มจีวรแบบคฤหัสถ์ท่านก็เป็นเป็นคฤหัสถ์
ก็
พี่
แล้ว
ก็ถือว่าสึกเหมือนกัน
ปูถามอีกนิดหนึ่ง
ครับ
อา
เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ฮะ
สมมติอาต่อสู้คณะชนะคดีมา
ค่ะ
ครับ
แล้วบอกจะกลับมาเป็นพระอีกเนี่ยได้เหรอเพราะว่า
ครับ
อาจารย์หมียังบอกเลยนี่ว่าสึกแล้วพอสึกแล้วนี่ไปต้องคดีมา
ครับ
ก็ ไม่สามารถจะบวชได้อีกอ่ะจะจะสู้มุมไหนอ่ะ
ครับ
แต่ ถ้าหลุดคดี สมมุติในกรณีถ้าหลุดคดี
เออ
ถ้าหลุดคดีก็เป็นข้อต่อสู้ไงครับว่าสมมุติว่าถ้าอ้างว่าไม่สึกเนี่ยกองบัญชาการสอบสวนกลางพนักงานสอบสวนในนั้นก็ต้องบอกว่าวันนั้นท่านสึกแล้วถูกไหมครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนักข่าวก็เห็นอุ้มพุทธรูปเข้าไปนัก
กลับมาได้ไหมคะเป็นข้อต่อสู้ อ๋อ อาค่ะ
อืม
ข่าวก็บอกว่าสึกแล้วก็อยู่ที่ทนายฝ่ายของท่านหรือตัวท่านเองจะไปยันกับคณะสงฆ์และคณะสงฆ์จะเชื่อหรือไม่
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
และถ้าสึกจริงณวันนั้นนะครับแล้วถ้าไม่ผิดนะครับท่านก็พรรษาขาดอยู่ดีแต่กรณีเนี่ยมีหลักฐานชัดว่ามีการกล่าววาจาว่าสึกแล้ว
เปล่งวาจา ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันหลุดทีหลังเองโดยพระรูปหนึ่งที่เป็นเลขาบอกว่าท่านเปล่งไม่ครบอันนี้ก็ต้องไปสู้กันกับคณะสงฆ์ไม่เกี่ยวกับพนักงานสอบสวน
อา ค่ะ